ความแก่ความตายนั้นไม่ว่าจะเป็นเทวดาเป็นพรมหรือเป็นมนุษย์คนใดในโลกก็ไม่อาจต้านทานได้มันย่ำยีหมดทุกคนองคจึงตรัสว่าสัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ทั้งที่เป็นคนพานและบัณฑิตทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความแตกํำลายมีความแก่ที่จะไปถึงในเบื้องหน้าองค์เปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนภาชนะดิน ที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใดชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉนั้นซึ่งพระอ,องค์ก็เตือนไว้และพระอ,องค์ก็บอกตัวพระอ,องค์ออองเองเนี่ยบอกว่าวัยของเราเนี่ยแก่งอมแล้วชีวิตของเราลิบปลีแล้วเราจักละพวกเธอไปสารณะของตัวเองเนี่ยเราก็ได้ทำไปแล้วท่านก็เลยเตือนพวกเราเนี่ยว่า พวกเราทั้งหลายเนี่ยมีสารณะกันหรือ,อยังนะมีที่พึ่งกันหรือ,อยังถ้าใครยังไม่มีก็พยายามทําให้มีเป็นสิ่งที่ทําได้ด้วยตนเองขยันขี้เกียจเราได้เองใครชมเราเกินเราก็รู้ใครตําหนิเราเกินเราก็รู้นะเราก็รู้ตัวเราเองว่าเราเดินมากมาแค่ไหนกิเดสเราหลุดพ้นไปแล้วแค่ไหนเรามีสารณะมีความมั่นคงแล้วหรือ,อยังอย่างนี้ ทำแค่ไหนก็ได้ได้เท่านั้นแต่บางทีในทางโลกเนี่ยเราขยันเรารับผิดชอบนะแต่ไม่มีใครเห็นเราก็เสียใจไหมอ่าส่วนใหญ่ก็เสียใจผิดหวังไม่ได้รับการสรรเสริญไม่ได้รับการเหลียวแลไม่ได้มีใครเห็นแต่ในทางธรรมนั้นไม่มีปัญหาเพราะใครก็ไม่เห็นเรามีแต่เราเห็นเราเอง แล้วก็ธรรมะก็ให้ความยุติธรรมในทางโลกเราอาจไม่ได้รับการเลื่อนขั้นนะแม้เราทําดีแต่ในทางธรรมนั้นกรรมเนี่ยเลื่อนขั้นให้เราเป็นไปตามกรรมตลอดกรรมไม่ไม่มีบิดพลิ้วธรรมชาตินี้ยุติธรรมเจตนาปรารนาหรือวิญญาณังปฏิทิตังตรงไหน,นเราได้ตรงนั้นเสพครบนาน เกิดนิสัยฝั่งไม่ดีเป็นอนุสัยฝั่งดีเป็นอุปนิสัยยุติธรรมไม่เกินไม่ขาดพอดีเป๊ะดังนั้นนี้คือประโยชน์ของการการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้การได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับสมณะที่ศึกษาคําของตถาคตปฏิบัติตามคําของตถาคตและเผยแพ่คําของตถาคตเราจะได้ประโยชน์ในตรงนี้กลับไปได้กับตัวเองโดยตรง อันที่หนึ่งแล้วก็จะได้กับผู้อื่นด้วยเพราะถ้าเราเนี่ยประพฤติทำสมควรแก่ธรรมหรือรู้แจ้งในธรรมเนี่ยเราก็เป็นรัตนห้าแล้วคนอื่นก็จะดูเราเป็นตัวอย่างจิตเขาก็จะน้อมมาเพื่อความศรัทธาในตถาคตเพราะว่าธรรมของพระองค์นั้นเปลี่ยนนิสัยเราได้เขาก็เชื่อว่าคงจะเปลี่ยนนิสัยเขาได้เช่นกันเพราะถ้าเปลี่ยนนิสัยเราได้ก็คงจะเปลี่ยนนิสัยเขาได้ แังนั้นเราจะเป็นตัวอย่างให้เขาการน้อมมาประพฤติปฏิบัติด้วยตนเองเนี่ยจึงเป็นรัตนาห้าอย่างดีนอกจากเราน้อมมาปฏิบัติประพฤติด้วยตนเองแล้วเนี่ย <ละ S 2> เราก็ควรจะช่วยกันถ่ายทอดบอกสอนตามกําลังสติกําลังปัญญาของเราในการประกาศหรือการแสดงธรรมวินัยที่ตถาคตได้ประกาศไว้ดีแล้วออกไปซึ่งพระองค์ก็จัดเป็นรัตนาหและจัดเป็นบุคคลผู้หาได้ยากในโลก การที่มนุษย์เกิดมาจะได้ยินได้ฟังคำของตถาคตก็เท่าเศษดินปลายเล็บการจะทรงจําได้ก็เท่าเศษดินปลายเล็บการจะใกล้ควรในธรรมะของพระงค์ก็เศษดินปลายเล็บการจะประพฤติธ,ธรรมสมควรแก่ธรรมก็เศษดินปลายเล็บและการจะช่วยกันเผยแผ่ในคำของพงค์ก็จะเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกก็ยิ่งน้อยลงไปน้อยลงไปนั้นบุคคลผู้จะช่วยกันสืบต่อดำรงไว้ในพระธรรม อันเป็นแก่นแท้ของพระองค์นั้นก็เป็นธรรมดาที่จะน้อยน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ภายใต้ความน้อยตรงนี้เราก็พยายามเราก็ไม่ท้อใจเราก็ต้องช่วยกันช่วยกันปิดปิดกั้นข้อธรรมท,ที่ทำให้เกิดความเสื่อมช่วยกันสร้างข้อธรรมที่ทำให้เกิดความเจริญความตั้งมั่นแห่งพระสัตธรรมเปิดเผยจึงรุ่งเรืองปิดบงังไว้ไม่รุ่งเรือง